สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร 4 สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะครับ Welcome to English for Communication 4 for Student Grade 8 ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะยังอยู่ด้วยกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับ Unit 6 at the Doctors นะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยคุณครูได้นำเสนอนะครับแล้วก็ได้สอนพร้อมกับบอกความหมายนะครับ เรื่องของคำศัพท์ให้กับนักเรียนนะครับ ประจำหน่วยการเรียนรู้เนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับคุณครูเนี่ยจะมาทำการเฉลยนะครับใน practice 2 นะครับในหน้าที่ 29 นะครับของ unit ที่ 6 นี้ หรือว่าหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นี้นะครับ ซึ่งในแบบฝึกหัดที่ 2 ตรงนี้นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยคุณครูก็ได้ให้นักเรียนนะครับได้เอาคำศัพท์นะครับที่ได้เรียนไปเนี่ยมาแบ่งเป็นหัวข้อย่อยนะครับอยู่ทั้งหมด 3 หัวข้อด้วยกันนะครับ ซึ่งไปดูที่หัวข้อแรกนะครับหรือว่า category แรกเนี่ยก็คือเป็นหัวข้อของ people หรือผู้คนนั่นเองนะครับ ซึ่งนักเรียนเอาคำศัพท์อะไรบ้างนะครับที่นักเรียนได้ทำไปเนี่ยในที่นักเรียนได้เรียนไปนะครับในหัวข้อของ people ตัวนี้มีคำศัพท์ตัวไหนบ้างที่นักเรียนเอามาใส่นะครับ ซึ่งคุณครูก็เห็นทุกคนนะครับก็ทยอยส่งงานกันมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยนะครับใน category แรกนี้นะครับหรือว่าหัวข้อแรกนี้นะครับในหัวข้อของ people ว่ามีคำศัพท์ตัวไหนบ้างที่เราได้เรียนไปเนี่ยอยู่ในหัวข้อนี้นะครับ มาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะครับ ซึ่งคำแรกครับได้แก่คำว่า receptionist receptionist ซึ่งตัวนี้นะครับหมายความว่าแผนกต้อนรับนั่นเองนะครับคำต่อไปครับคือคำว่า relatives relatives คำต่อไปครับคือคำว่า patient patient คำต่อไปครับคือคำว่า person person คำต่อมาครับคือคำว่า doctor doctor และคำสุดท้ายครับคือคำว่า nurse nurse นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นคำว่า receptionist relative patient person doctor nurse จะอยู่ในหัวข้อของ people นั่นเองนะครับ เพราะหัวข้อนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับผู้คนนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับไปดูที่ category ต่อมาเลยนะครับ หรือว่าหัวข้อต่อมาเลยครับ เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ actions นะครับ หรือว่าการกระทำนั่นเองนะฮะ หรือว่าแสดงการกระทำเนาะ ซึ่งการกระทำแบบนี้นะครับ ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกอีกคำหนึ่งได้นั่นคือคำว่า verb นะครับ verb เนี่ยคือกริยานะครับ ดังนั้นคำไหนที่มันบ่งบอกถึงการแสดงการกระทำเราจะเอามาใส่ใน category เรื่องของ actions หรือว่าการแสดงตรงนี้นะครับ ไปดูคำแรกเลยครับ คำแรกได้แก่คำว่า diagnose diagnose คำที่สองครับคือคำว่า hide hide คำที่สามครับคือคำว่า field field คำต่อมาครับคือคำว่า describe describe คำต่อมาครับคือคำว่า check Check และคำสุดท้ายครับคือคำว่า explain explained diagnose hide feel describe check explain ทั้งหมดนี้นะครับก็จะอยู่ใน category หรือว่าหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของ action นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับมาดู category สุดท้ายหรือว่าหัวข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของ things หรือว่าสิ่งของต่างๆนะครับซึ่งถ้าพูดถึงคำว่า things ตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็จะไปเจาะจงตรงที่คำนามนะครับซึ่งคำนามเนี่ยหมายความว่าชื่อของคนสัตว์ หรือว่าสิ่งของแม้แต่กระทั่งชื่อของสถานที่นะครับก็ถือว่าเป็น thing ตัวนี้นะครับดังนั้นครับ category ของ thing ตัวนี้มีคำว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับคำที่หนึ่งครับคือคำว่า information information คำที่สองครับคือคำว่า appointment appointment คำที่สามครับคือคำว่า office office คำต่อมาครับคือคำว่า health health คำต่อมาครับคือคำว่า illness illness และคำสุดท้ายครับคือคำว่า treatment treatment information appointment office health illness treatment ทั้งหมดนี้นะครับก็จะอยู่ใน category เรื่องของ things หรือว่าสิ่งของนั่นเองนะครับเอาละครับทีนี้นะครับหลังจากที่นักเรียนนะครับได้แยกหมวดหมู่นะครับของคำศัพท์ไปเรียบร้อยแล้วก็ได้เรียนคำศัพท์นะครับแต่ละตัวของหน่วยการเรียนรู้นี้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะมาดูตรงที่ dialogue นะครับหรือว่าบทสนทนานั่นเองนะครับซึ่งจะอยู่ในที่หน้า 30 นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับบทสนทนาแรกกันเลยนะครับซึ่งบทสนทนาแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ people เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนฟังนะครับแล้วให้นักเรียนเนี่ยลองพยายามจับใจความนะครับหรือว่าวิเคราะห์ดูว่าเขาพูดอะไรกันถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนเลยครับ
How do you make an appointment to see a doctor?
To make an appointment, I have to call the doctor's office and ask the receptionist if my doctor is available to see me on a certain date.
How will the receptionist know if the doctor is available?
The receptionist will check the doctor's schedule. If the doctor is free, the receptionist will schedule the appointment. I write down the appointment time so that I won't forget it.
เอาละครับ ไปเริ่มกันที่ตรงที่ A เลยนะครับ ซึ่ง A เนี่ยเขาพูดว่าแบบนี้ครับ How do you make an appointment to see a doctor นะครับ คุณเนี่ยทำการนัดอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะไปพบเจอกับหมอนะครับ หรือว่านัดหมอไว้อย่างไรนะครับ วิธีการนัดหมอเนี่ยคุณทำอย่างไรนะครับ ซึ่ง B ครับก็เลยบอกว่า To make an appointment, I have to call the doctor office and ask the receptionist if my doctor is available to see me on certain date. ซึ่ง B ครับเขาก็บอกว่าในการที่จะนัดหมายได้นะครับ เพื่อที่จะพบเจอกับคุณหมอนะครับฉันเนี่ยก็จะต้องโทรไปที่ คลินิกนะครับหรือว่าโรงพยาบาลนะครับที่คุณหมอประจำการอยู่หรือว่าที่คุณหมออยู่นะครับ จากนั้นครับก็ถาม receptionist นะครับหรือว่าพนักงานนะครับที่เป็นแผนกต้อนรับนะครับว่าคุณหมอเนี่ยว่างหรือเปล่าคำว่า available ตัวนี้หมายความว่าว่างนะครับ ว่างหรือเปล่าที่จะ ฉันเนี่ยสามารถที่จะไปเจอกับคุณหมอได้นะครับในเวลาที่ certain date ตัวนี้หมายความว่าวันที่แน่นอนนั่นเองนะครับ แล้ว A ครับก็เลยถามต่อว่า How will the receptionist know if the doctor is available? แล้ว receptionist นะครับหรือว่าพนักงานต้อนรับเนี่ยจะทราบได้อย่างไรว่าคุณหมอเนี่ยจะว่างนะครับ ซึ่ง B ครับก็เลยบอกว่า The receptionist will check the doctor's schedule. If the doctor is free, the receptionist will schedule the appointment. I write down the appointment time so that I won't forget it นะครับ ซึ่ง B ครับก็ตอบว่าพนักงานต้อนรับเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบตารางของคุณหมอนะครับ ซึ่งคำว่า schedule นะครับหรือว่า schedule ตัวนี้นะครับ หมายความว่าตารางนั่นเองนะครับ ตารางเวลานะ If the doctor is free ซึ่งคำว่า free ตัวนี้กับคำว่า available ข้างบนครับมีความหมายเหมือนกันนะครับ available ตัวนี้ครับกับคำว่า free ก็หมายความว่าว่างนั่นเองนะครับ ซึ่งพนักงานต้อนรับใช่ไหมครับก็จะเช็คนะครับ schedule หรือว่าตารางเวลาของคุณหมอนะครับว่าคุณหมอเนี่ยว่างไหม ถ้าคุณหมอว่างนะครับ receptionist หรือว่าพนักงานต้อนรับเนี่ยเขาก็จะจดเวลานะครับก็จะนัดหมายตารางเวลาให้กับฉันนั่นเองนะครับ I write down the appointment นะครับจากนั้นฉันก็เขียนเวลานัดหมายเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ลืมนั่นเองอันนี้คือบทสนทนาของ A กับ B ในหัวข้อของ people เดี๋ยวเราจะไปฟังกันอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะไปที่ dialogue ต่อไป หรือว่าบทสนทนาต่อไปนะครับ
How do you make an appointment to see a doctor?
To make an appointment, I have to call the doctor's office and ask the receptionist if my doctor is available to see me on a certain date.
How will the receptionist know if the doctor is available?
The receptionist will check the doctor's schedule. If the doctor is free, the receptionist will schedule the appointment. I write down the appointment time so that I won't forget it.
เอาละครับทีนี้มาดูที่ Dialogue 2 กันบ้างนะครับ ซึ่งใน Dialogue นี้จะเกี่ยวข้องกับหัวข้อเรื่องของ actions นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับคำเฉลย เดี๋ยวคุณครูนะครับจะให้นักเรียนได้ฟังดูก่อนแล้วพยายามนะครับลองจับใจความให้ได้ว่าเขาพูดอะไรกันถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ
After the doctor diagnoses an illness, what does he or she need to do next?
After diagnosing the problem, the doctor needs to explain it to the patient.
Why is this important?
People need to know about the condition of their health. They should ask the doctor questions if they don't understand something.
What should the doctor explain to the patient?
The doctor should explain how the patient got the illness or disease, what it is, and any treatment or medication that is needed. If the illness can be prevented in future, the doctor should explain how.
เอาละครับบทสนทนานะครับใน dialogue นี้หรือว่าหัวข้อนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับแต่คุณครูหวังว่าหลายๆ คนเนี่ยน่าจะได้ยินคำว่า diagnose นั่นเองนะครับซึ่ง diagnose นะครับหมายความว่าวินิจฉัยนั่นเองนะครับนักเรียนยังจำคำศัพท์คำนี้ได้อยู่หรือไม่ ซึ่งไปเริ่มกันที่ A เลยครับ A ครับเขาบอกว่า After the doctor diagnosed an illness, what does he or she needs to do next? นะครับ หลังจากที่คุณหมอนะครับวินิจฉัยนะครับโรคภัยไข้เจ็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณหมอเนี่ยจะต้องทำอะไรต่อนะครับ ซึ่ง B ก็เลยบอกว่า After diagnosing the problem, the doctor needs to explain it to the patient นะครับ หลังจากที่ทำการวินิจฉัยเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณหมอเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องอธิบายนะครับให้กับผู้ป่วยได้ฟัง A ก็เลยถามต่อครับว่า Why is this important? ทำไมสิ่งนี้มันถึงเป็นเรื่องที่สำคัญ B ครับก็เลยบอกต่อว่า People need to know about the conditions of their health. They should ask the doctor questions if they don't understand something นะครับ ซึ่งผู้คนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้เกี่ยวกับ condition นะครับ ซึ่ง condition ตัวนี้นะครับหมายความว่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับ โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าอาการต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับ health ครับหรือว่าสุขภาพนั่นเองนะครับ They should ask the doctor นะครับ นักเรียนเจอคำว่า should อีกแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่ายังจำได้อยู่หรือไม่นะครับ เรื่องที่คุณครูสอนไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับคำว่า should ตัวนี้แปลว่าควรจะนะครับ They should ask the doctor questions หมายความว่าพวกเขาเนี่ยควรที่จะถามนะครับคำถามต่อคุณหมอ if they don't understand something ถ้าหากว่าเขาเนี่ยไม่เข้าใจบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะครับ A ครับก็เลยพูดต่อว่า What should the doctor explain to the patients นะครับ แล้วอะไรล่ะที่คุณหมอควรจะนะครับคำว่า should นะครับ แล้วอะไรล่ะที่คุณหมอควรจะอธิบายให้กับผู้ป่วย B ครับก็เลยบอกต่อว่า The doctor should explain how the patient got the illness or disease, what is it, and any treatment or medication that it needed นะครับขออนุญาตแปลประโยคแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันค่อนข้างยาวนะครับ ซึ่ง B ครับก็ตอบต่อว่า คุณหมอเนี่ย should ควรจะอธิบายนะครับว่าคนป่วยเนี่ยมีอาการอะไรบ้าง แล้วก็มีโรคอะไรบ้างนะครับ แล้วมันเป็นอย่างไร แล้วรวมถึงจะรักษาโรคเหล่านั้นได้อย่างไรนะครับ หรือว่าจะต้องทานยาแบบไหนที่จำเป็นต่อการรักษาโรคที่ผู้ป่วยเป็นนะครับ จากนั้นครับ B ก็เลยพูดต่อว่า If the illness can be prevented in the future, the doctor should explain how นะครับ ถ้าหากว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันสามารถที่จะ prevent คำว่า prevent ตัวนี้หมายความว่าป้องกันนะครับ ถ้าหากว่าโรคเนี่ยมันสามารถป้องกันที่จะให้เกิดขึ้นได้ในอนาคต คุณหมอเนี่ย should explain how คุณหมอควรที่จะอธิบายครับว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังบทสนทนานี้นะครับในหัวข้อเรื่องของ actions กันอีกหนึ่งรอบนะครับ
After the doctor diagnoses an illness, what does he or she need to do next?
After diagnosing the problem, the doctor needs to explain it to the patient.
Why is this important?
People need to know about the condition of their health. They should ask the doctor questions if they don't understand something.
What should the doctor explain to the patient?
The doctor should explain how the patient got the illness or disease, what it is, and any treatment or medication that is needed. If the illness can be prevented in future, the doctor should explain how.
เอาละครับ ทีนี้มาดู dialogue สุดท้ายกันนะครับ ซึ่ง dialogue นี้จะเกี่ยวข้องกับหัวข้อเรื่องของ things นะครับ หรือว่าสิ่งของต่างๆ นั่นเองนะครับ หรือว่าเรื่องราวต่างๆ ซึ่งก่อนที่เราจะไปฟังเฉลยกันนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยได้ฟังบทสนทนาก่อน พยายามฟังนะครับ แล้วอย่าเพิ่งดูสคริปต์นะครับ หรือว่าอย่าเพิ่งดูภาษาอังกฤษนะครับ เพราะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ฟังเพื่อให้มันกระตุ้นหูของเราก่อนนะครับ แล้วจากนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าแปลได้ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันเลย
Who usually comes to visit you and to cheer you up when you are sick?
When I get sick, my best friend Jenny comes to visit me.
What does she do?
We usually talk about books, music, and news at school. She also brings me homework from school.
Does she bring you anything special?
She often brings me chocolate, which I love.
เอาละครับ ไปเริ่มกันที่บทสนทนาของ A กันก่อนเลยนะครับ A ได้ถามครับว่า Who usually comes to visit you and to cheer you up when you are sick นะครับ ใครเนี่ยมักจะมาเยี่ยมคุณบ่อยๆนะครับแล้วก็ให้กำลังใจคุณนะครับเมื่อคุณเนี่ยป่วย B ครับก็เลยตอบต่อว่า When I get sick, my best friend Jenny come to visit me นะครับเมื่อฉันมีอาการป่วยเนี่ยเพื่อนสนิทของฉันนะครับก็จะมาเยี่ยมนะครับที่ชื่อว่าเจนนี่นะเพื่อนสนิทของฉันนะครับที่ชื่อว่าเจนนี่ก็จะมาเยี่ยมฉันนั่นเอง A ครับก็เลยพูดต่อว่า What does she do? เขาทำอะไรบ้างนะครับ B ครับก็เลยตอบว่า We usually talk about books, music and news at school. She also bring me homework from school. เราเนี่ยก็จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือครับ บทเพลงหรือว่าดนตรีครับ แล้วก็รวมถึงนะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนนะครับ แล้วเธอเนี่ยเจนนี่ที่เป็นเพื่อนสนิทของฉันที่ชอบมาเยี่ยมฉันเวลาฉันป่วยนะครับ ก็จะนำการบ้านจากที่โรงเรียนเนี่ยมาให้ฉันด้วย A ครับก็เลยพูดต่อว่า Does she bring you anything special? แล้วเธอเนี่ยได้นำอะไรให้มาให้คุณนะครับสิ่งพิเศษอย่างอื่นอีกไหมที่นำมาให้กับคุณนะครับ B ครับก็เลยบอกว่า She often bring me chocolate which I love นะครับซึ่งบางทีเนี่ยเธอก็มักจะนำช็อกโกแลตมาให้กับฉันบ่อยๆนะเมื่อฉันป่วย ซึ่งฉันก็ชอบช็อกโกแลตมากเลยนะครับ เอาละครับบทสนทนานี้เดี๋ยวเราจะไปฟังกันอีกหนึ่งรอบนะครับ
Who usually comes to visit you and to cheer you up when you are sick?
When I get sick, my best friend Jenny comes to visit me.
What does she do?
We usually talk about books, music, and news at school. She also brings me homework from school.
Does she bring you anything special?
She often brings me chocolate, which I love.
เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูขอแจ้งก่อนว่ายังไม่มีภาระงานใดๆนะครับสำหรับคาบนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ให้นักเรียนนะครับลองฝึกฟังนะครับแล้วก็จำคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่อยู่ในบทสนทนาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่ในอนาคตเนี่ยนักเรียนจะได้นำเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้ามีสิ่งไหนที่ผิดพลาดคุณครูก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมฝึกฟังนะครับแล้วฝึกนำคำศัพท์ไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ thank you for your full attention ขอบคุณที่นักเรียนตั้งใจและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน and hope to see you again next week. Goodbye.